นิพพานปรมัตถ์ ปรมัตถธรรมอีกประเภทหนึ่งคือนิพพานปรมัตถ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่านิพพาน เพราะออกจากตัณหาคือวานะ ข้อความเชิงอรรถ อรรถกถา ขุททกนิกายอิติวุตตกะ ธาติสูตร ข้อสองร้อยยี่สิบสอง จบเชิงอรรถ นิพพานปรมัตถ์เป็นสภาพธรรมที่ดับทุกข์ จิตเจตสิกรูปเป็นทุกข์เพราะไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป การที่จะดับทุกข์ได้นั้น จะต้องดับตัณหา เพราะตัณหาเป็นสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นสมุทัยให้เกิดขันธ์ ซึ่งได้แก่ จิต เจตสิกรูป การที่จะดับตัณหาได้นั้น ก็ด้วยการอบรมเจริญปัญญา จนรู้แจ้งชัดในลักษณะเกิดดับของจิต เจตสิกรูป แล้วละคลายความยินดียึดมั่นเห็นผิด ในจิต เจตสิกรูปได้ด้วย การรู้แจ้งนิพพาน ซึ่งเป็นสภาพธรรมที่ดับตัณหา ดับทุกข์ ดับขันธ์ นิพพานจึงเป็นสภาพธรรมที่มีจริง เป็นปรมัตถธรรม เป็นสภาพธรรมที่รู้แจ้งได้ นิพพานปรมัตถ์โดยปริยายแห่งเหตุมีสองอย่าง ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกาย อิติวุตตกะ ธาตุสูตร ข้อสองร้อยยี่สิบสอง และอรรถกถา จบเชิงอรรถ คือ สอุปาทิเสสนิพพานธาตุหนึ่ง อนุปาทิเสสนิพพานธาตุหนึ่ง คำว่า อุปาทินี้เป็นชื่อของขันธ์ห้า คือจิต เจตสิกรูป สอุปาทิเสสนิพพาน คือความสิ้นไปของกิเลสทั้งหมด แต่ยังมีขันธ์เกิดดับสืบต่ออยู่ อนุปาทิเสสนิพพาน คือการดับขันธ์ทั้งหมด เป็นการปรินิพพานของพระอรหันต์ คำว่าโดยปริยายแห่งเหตุ คือ การอ้างถึงขันธ์เหลือและไม่มีขันธ์เหลือ ซึ่งเป็นเหตุในการบัญญัตินิพพานสอง เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ พระองค์ทรงบรรลุสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ กิเลสและธรรมะ ในวงเล็บ ซึ่งได้แก่จิตและเจตสิกอื่นๆ ที่เกิดร่วมกับกิเลสนั้น ดับหมดสิ้นและไม่เกิดอีกเลย แต่ยังมีขันธ์ คือจิตเจตสิกในวงเล็บที่ปราศจากกิเลส และรูปเกิดดับสืบต่ออยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย ก็สอุปาทิเสสนิพพานเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงได้แล้วมีประโยชน์ของตนอันบรรลุแล้ว มีสัญโยชน์ในภพสิ้นรอบแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุนั้นย่อมเสวยอารมณ์ทั้งที่พึงพอใจและไม่พึงพอใจ ยังเสวยสุขและทุกข์อยู่เพราะความที่อินทรีย์ห้าเหล่าใด เป็นธรรมชาติไม่บุบสลาย อินทรีย์ห้าเหล่านั้นของเธอยังตั้งอยู่นั่นเทียว ดูกละภิกษุทั้งหลายความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะของภิกษุนั้นนี้เราเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกายอิติวุตกะธาตุสูตรข้อสองร้อยยี่สิบสองและอรรถกถา จบเชิงอรรถ อนุปาทิเสสนิพพานคือนิพพานที่ไม่มีขันธ์เหลือ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงดับขันธปรินิพพานระหว่างไม้สาละคู่ เป็นอนุปาทิเสสนิพพานข้อความเชิงอรรถ ทีฆนิกายปาติกวรรค ปาสาธิกสูตรข้อหนึ่งร้อยยี่สิบ จบเชิงอรรถ ดับขันธ์หมดสิ้นโดยรอบดับสนิทซึ่งภพทั้งหลายโดยประการทั้งปวง ดับจิตเจตสิกรูปทั้งหมดไม่มีการเกิดอีกเลย พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีเป็นพระเสขบุคคล เพราะยังต้องศึกษาเจริญธรรมยิ่งยิ่งขึ้นเพื่อดับกิเลสที่เหลืออยู่ให้หมดไป ส่วนพระอรหันต์เป็นพระอเสขบุคคล เพราะดับกิเลสทั้งหมดเป็นสมุจเฉทได้แล้ว ไม่ต้องศึกษาเพื่อดับกิเลสอีกข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกายจุลนิเทศอาชิตมานวกะปัญหานิเทศข้อเก้าสิบสองจบเชิงอรรถ นิพพานปรมัตถ์ว่าโดยความแตกต่างแห่งอาการมีสามอย่างคือสุญญตะหนึ่งอนิมิตตะหนึ่ง อัปปนิหิตะหนึ่ง พระนิพพานชื่อว่าสุญญตะเพราะเป็นสภาพศูนย์จากสังขารทั้งปวง ชื่อว่าอนิมิตตะเพราะไม่มีนิมิตคือสังขารทั้งปวง ชื่อว่าอัปปนิหิตะเพราะไม่มีที่ตั้งคือสังขารทั้งปวง เมื่อบุคคลมนสิการสภาพธรรมโดยเป็นสภาพไม่เที่ยง ย่อมหลุดพ้นไป ในวงเล็บคือรู้แจ้งอริยสัจธรรม ด้วยอนิมิตตวิโมกข์ เมื่อมนสิการโดยสภาพเป็นทุกข์ย่อมหลุดพ้นไปด้วยอัปปนิหิตวิโมกข์ เมื่อมนสิการโดยสภาพเป็นอนัตตาย่อมหลุดพ้นไปด้วยสุญญตวิโมกข์ วิโมกข์สามย่อมมีในขณะต่างกันด้วยอาการสี่ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรควิโมกขกถาข้อห้าร้อยเก้าจบเชิงอรรถ คือ หนึ่ง ด้วยความเป็นใหญ่ บุคคลเมื่อมนสิการโดยความเป็นสภาพไม่เที่ยงอนิมิตตวิโมกข์ย่อมเป็นใหญ่ เมื่อมนสิการโดยความเป็นทุกข์ อัปปนิหิตตวิโมกข์ย่อมเป็นใหญ่ เมื่อมนสิการโดยความเป็นอนัตตาสุญญตวิโมกข์ย่อมเป็นใหญ่ สอง ด้วยความตั้งมั่น บุคคลเมื่อมนสิการโดยความเป็นสภาพไม่เที่ยง ย่อมตั้งจิตไว้มั่นด้วยสามารถแห่งอนิมิตตวิโมกข์ เมื่อมนสิการโดยความเป็นทุกข์ ย่อมตั้งจิตไว้มั่นด้วยสามารถแห่งอัปปนิหิตตวิโมกข์ เมื่อมนสิการโดยความเป็นอนัตตาย่อมตั้งจิตไว้มั่นด้วยสามารถแห่งสุญญตวิโมกข์ สาม ด้วยความน้อมจิตไป บุคคลเมื่อมนสิการโดยความเป็นสภาพไม่เที่ยง ย่อมน้อมจิตไปด้วยสามารถแห่งอนิมิตตวิโมกข์ เมื่อมนสิการโดยความเป็นทุกข์ ย่อมน้อมจิตไป ด้วยสามารถแห่งอัปปนิหิตตวิโมกข์เมื่อมนสิการโดยความเป็นอนัตตา ย่อมน้อมจิตไปด้วยสามารถแห่งสุญญตวิโมกข์ สี่ ด้วยความนำออกไป บุคคลเมื่อมนสิการโดยความเป็นสภาพไม่เที่ยง ย่อมนำจิตออกไปสู่นิพพานอันเป็นที่ดับด้วยสามารถแห่งอนิมิตตวิโมกข์ เมื่อมนสิการโดยความเป็นทุกข์ย่อมนำจิตออกไปสู่นิพพานอันเป็นที่ดับด้วยสามารถแห่งอัปปนิหิตตวิโมกข์ เมื่อมนสิการโดยความเป็นอนัตตา ย่อมนำจิตออกไปสู่นิพพาน อันเป็นที่ดับด้วยสามารถแห่งสุญญตวิโมกข์ สงเคราะห์ปรมัตถธรรมสี่ จิตเจตสิกรูปนิพพานเป็นปรมัตถธรรมเป็นสภาพธรรมที่มีจริงที่รู้ว่าจิตเจตสิกรูปเป็นสภาพธรรมที่มีจริงเพราะจิตเจตสิกรูปเกิดดับสืบต่อกันจึงปรากฏให้รู้ได้ เช่นในขณะที่เห็นรูปได้ยินเสียงและคิดนึกเป็นต้น จิตเกิดดับสืบต่อกันทำกิจการงานต่างๆเช่นจิตบางดวงเห็นสีบางดวงได้ยินเสียง บางดวงคิดนึกเป็นต้น ทั้งนี้ตามประเภทของจิต และเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดจิตนั้นๆการเกิดดับสืบต่อกันของจิตเจตสิกรูปนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วมากจนทำให้ไม่เห็นการเกิดดับ ทำให้เข้าใจว่ารูปค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป และทำให้เข้าใจว่าจิตนั้นเกิดเมื่อคนหรือสัตว์เกิดจิตนั้นดับเมื่อคนหรือสัตว์ตาย ถ้าไม่ศึกษา ไม่พิจารณา และไม่อบรมเจริญสติและปัญญา ให้รู้ลักษณะของจิตเจตสิกรูปที่กำลังปรากฏ ก็จะไม่รู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม คือจิตเจตสิกรูป ซึ่งเกิดดับสืบต่อกันอยู่ตลอดเวลา สภาพธรรมใดเกิดขึ้น สภาพธรรมนั้นต้องมีปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดขึ้น เมื่อไม่มีปัจจัยก็ไม่เกิด ท่านพระสารีบุตรเกิดความเลื่อมใส ในคำสอนของพระผู้มีพระภาค ก็เพราะได้เห็นท่านพระอัสสชิ ซึ่งเป็นภิกษุรูปหนึ่ง ในภิกษุปัญจวัคคีย์ ท่านพระสารีบุตรเห็นท่านพระอัสสชิ มีความน่าเลื่อมใสเป็นอันมาก จึงได้ตามท่านพระอัสสชิไป และถามท่านพระอัสสชิว่า ใครเป็นศาสดา และศาสดาของท่านสอนว่าอย่างไร ท่านพระอัสสชิตอบว่า เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต ในวงเล็บอาหะ เตสัญจะโยนิโรโท เอวังวาที มหาสมโนติ ข้อความเชิงอรรถ พระวินัยปิฎก มหาวรรค ภาคหนึ่ง มหาขันธกะ ข้อหกสิบห้า จบเชิงอรรถ ธรรมะเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมะเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมะเหล่านั้น พระมหาสมณะทรงสั่งสอนอย่างนี้ ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงแสดงธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้ พร้อมทั้งเหตุปัจจัยของธรรมะนั้นๆ ก็จะไม่มีผู้ใดรู้ว่า ธรรมะใดเกิดแต่เหตุปัจจัยใด ไม่มีผู้ใดรู้ว่า จิตปรมัตถ์ เจตสิกปรมัตถ์ รูปปรมัตถ์ แต่ละประเภทนั้นเกิดขึ้นเพราะมีธรรมะใดเป็นปัจจัย พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ธรรมะทั้งปวง พระองค์จึงได้ทรงแสดงว่าธรรมะทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้น มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดจึงเกิดขึ้น และทรงแสดงเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดธรรมะนั้นๆ ธรรมะทั้งปวงที่เกิดขึ้นนั้น จะเกิดขึ้นโดยไม่มีปัจจัยไม่ได้ ที่กล่าวว่า คนเกิด สัตว์เกิด เทวดาเกิดเป็นต้นนั้น คือจิตเจตสิกรูปเกิดนั่นเอง เมื่อจิตเจตสิกประเภทหนึ่ง เกิดขึ้นพร้อมกับรูปของคน ก็บัญญัติว่าคนเกิด เมื่อจิตเจตสิกเกิดขึ้นพร้อมกับรูปของเทวดา ก็บัญญัติว่าเทวดาเกิดเป็นต้น การเกิดของคน สัตว์ เทวดาเป็นต้นนั้น ต่างกันเพราะเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดนั้นต่างกัน เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดนั้นมีมาก และสลับซับซ้อนมาก แต่ด้วยพระสัพพัญญุตญาณของพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงตรัสรู้ธรรมะทั้งปวง พร้อมกับเหตุปัจจัยของธรรมะทั้งปวงนั้น พระองค์จึงได้ทรงแสดงธรรมตามสภาพความจริงของธรรมะแต่ละประเภทว่าธรรมะใดเกิดขึ้นธรรมะนั้นมีปัจจัยทำให้เกิดขึ้น ธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นสังขารธรรม ที่รู้ได้ว่ามีจิตเจตสิกรูปก็เพราะจิตเจตสิกรูปเกิดขึ้นและที่จิตเจตสิกรูปเกิดขึ้นนั้นก็เพราะมีปัจจัย จิตเจตสิกและรูปเป็นสังขารธรรม พระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคนั้นสมบูรณ์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ ธรรมะข้อใดที่อาจจะมีผู้เข้าใจผิดได้พระองค์ก็ทรงบัญญัติคำกำกับให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้ผู้ใดเข้าใจความหมายของธรรมะข้อนั้นผิด เมื่อพระองค์ทรงบัญญัติว่าธรรมะที่เกิดขึ้นมีปัจจัยทำให้เกิดขึ้นเป็นสังขารธรรม เพื่อไม่ให้ผู้ใดเข้าใจผิดว่าธรรมะที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ตลอดไปเรื่อยๆพระองค์จึงทรงบัญญัติว่าธรรมะที่เป็นสังขารธรรม ในวงเล็บธรรมะที่มีสภาพปรุงแต่งนั้นเป็นสังคตธรรม ในวงเล็บ ธรรมะที่ปรุงแต่งแล้ว สังคตธรรม คือธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ข้อความเชิงอรรถ อังคุตตรนิกายติกานิบาตจุลวรรคที่ห้าสังคตสูตรข้อสี่ร้อยแปดสิบหก จบเชิงอรรถ พระองค์ทรงบัญญัติคำว่าสังคตธรรมกับคำว่าสังขารธรรมเพื่อให้รู้ว่าธรรมะใดที่เกิดขึ้นธรรมะนั้นมีปัจจัยทำให้เกิดขึ้นเมื่อปัจจัยดับธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะปัจจัยนั้นก็ต้องดับไป สังคตธรรมคือธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วดับไปฉะนั้นสังขารธรรมคือ ธรรมะที่มีปัจจัยปรุงแต่งนั้นจึงเป็นสังคตธรรม ข้อความเชิงอรรถ ธรรมะสังคณีปกรณ์นิเขปกันจุรันตละทุกกะข้อเจ็ดร้อยสองจบเชิงอรรถ จิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์เป็นสังขารธรรมเป็นสังคตธรรม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกายมหานิเทศ สุทัตถกะสุตตนิเทศข้อหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจบเชิงอรรถ